ไม่ได้เซ็นชื่อไหมครับ อ่า โอเค งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวบอกในข้อสอบก่อนนะครับ พอบอกเสร็จใครที่เช็คชื่อตั้งแต่เช้า ตั้งแต่ตอนอาจารย์เช็คชื่อแล้วก็ กลับได้เลยนะครับนะส่วนคนที่ยังไม่ได้เช็คชื่อก็เดี๋ยวมาเช็คชื่อให้เรียบร้อยนะครับ ครับอ่าส่วนเด็กๆคนไหนนะครับที่หิวน้ำนะครับ ยังไม่ได้รับน้ำก็เดินกลับไปตรงแผนแรกนะครับอ่าแผนเล็กนะครับ ตรงนั้นก็พี่ๆเขาเตรียมน้ำมาให้แล้วนะครับอ่าก็ถือว่าอ่า พี่ๆดูแลพวกเราอย่างอบอุ่นนะครับนะอ่ะสำหรับแนวข้อสอบนะครับ อ่าหกสิบคะแนนนะครับ ข้อสอบ midterm นะครับ อาจารย์เปิดเมลแป๊บหนึ่งนะครับ จำจำไม่ได้ทั้งหมด จะมีข้อกานะครับ กับข้อเขียนนะครับอ่า แป๊บนึงนะ ขอขอขออ่านก่อน อ่ะวิชานี้นะครับ ตอนสอบอย่าหลงนะ เป็นวิชาสองหน่วย เราเรียนสองชั่วโมง เวลาสอบมีแค่สองชั่วโมงนะครับเนาะบางคนคิดว่ามีเวลาสอบสามชั่วโมง นั่งทำไปเรื่อยๆ หมดเวลาก่อนนะครับเนาะแดดมาแล้วอ่านะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวจะรีบบอกนะครับอ่าข้อสอบนะครับ ข้อกา ข้อสอบอ่าข้อสอบข้อกานะครับ ปรนัยสามสิบข้อสามสิบคะแนนนะครับ จะออกเรื่องเกี่ยวกับอ่าคาบแรกเลยอ่ะนะครับ ที่เป็นในเรื่องของความสำคัญของน้ำนะครับ พวกวัฏจักรของน้ำเนาะ แล้วก็ เรื่อง มาตรฐานเล็กน้อยนะครับ เราควรรู้ว่ามาตรฐานอะไรใช้สำหรับควบคุมคุณภาพน้ำเรื่องอะไรนะครับที่อาจารย์พยายามเน้นย้ำนะครับ อันนี้ จะเป็นสิบข้อนะครับห้าตัวเลือกนะครับอ่าแล้วข้ออีกสิบข้อต่อไปนะครับ เป็นข้อสอบถูกผิดนะครับอ่าถูกผิดก็จะเกี่ยวเรื่องกับอ่า เรื่องทั่วไปเลยในในสองคาบแรกนะครับ ไปดูมานะครับ เป็นถามถูกผิดเนาะเรื่องเกี่ยวกับการใช้น้ำการติดตามคุณภาพอ่าการดูแลระบบอ่ะแล้วก็เรื่องการล้างระบบประปาที่เราเรียนคาบคาบตะกี้นะครับอ่า อันนี้อีกสิบข้อเนาะอ่าถัดไปนะครับ เป็นข้อสอบเติมคำนะครับ อ่าจับคู่นะครับ ก็จะมีคำศัพท์มาให้ แล้วก็จับคู่ไปเติม A B C D นะครับสิบข้อสิบคะแนนนะครับ มาจากคาบไหน คาบเรื่องของคลอรีนนะครับ แล้วก็เรื่องการกำจัด ตะกอนสลัดนะครับ พยายามไปดูคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่จะว่าตัวไหนที่เน้นย้ำว่าสำคัญนะครับจะออกเป็นจับคู่นะภาษาอังกฤษว่าคำนี้คืออะไรหมายความว่ายังไงนะครับอ่า ก็จะเสร็จแล้วนะครับสำหรับข้อสอบในเรื่องของ สามสิบ ข้อแรก สามสิบ คะแนนนะครับหนึ่งข้อหนึ่งคะแนนเนาะอ่าถัดไปข้อเขียนนะครับมี มีทั้งหมดเจ็ดข้อใหญ่นะครับอ่า อันแรกของอาจารย์นะครับออกสองข้อใหญ่เนาะจะให้แผนภาพมานะครับเราจะต้องดูแผนภาพแล้วก็ตอบให้ได้เกี่ยวกับขั้นตอนในการผลิตน้ำประปา นะครับจะมีแผนภาพแผนผังมาให้นะครับอ่าข้อเขียนข้อที่สองนะครับ จะเกี่ยวข้องกับการคัดเลือกแหล่งน้ำดิบเพื่อมาผลิตน้ำประปาไปดูมานะไม่ถือว่าบอกละเอียดเลยนะปกติไม่บอกไม่บอกถึงอันนี้นะนะครับอ่าแหล่งน้ำดิบนะเกี่ยวกับการคัดเลือกแหล่งน้ำดิบนะครับอ่าถัดไปของอาจารย์สมเจตนะครับอ่าอาจารย์สมเจตกี่คะแนนเนี่ยห้าสิบของอาจารย์สมเจตสิบห้าคะแนนนะครับอ่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกระบวนการ อ่ากวนช้ากวนเร็วอ่ะนะครับภาษาอังกฤษก็คือ flocculation กับ coagulation นะครับเป็นข้อเขียนทั้งหมดเลยนะครับถามเรื่องเกี่ยวกับกระบวนการสารเคมีต่างๆที่ใช้ในขั้นตอนพวกนี้ไปดูมานะครับอ่า อ๋อของอาจารย์จิราพรอาจารย์จิราพรสอนเรื่องการกรองใช่ไหมครับอ่าอาจารย์จิราพรก็จะให้สถานการณ์มานะครับแล้วก็ให้เรา เลือกนะครับลำดับขั้นตอนที่จะต้องใช้ในอุปกรณ์การกรองนะครับอ่าน่าจะพอนึกออกนะว่าการกรองต้องใส่อะไรก่อนหลังอ่าอย่างนั้นอ่ะประมาณนั้นนะครับแล้วก็ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับ การกรองนะครับว่ามันมีปัจจัยอะไรบ้างแต่ละปัจจัยมันมีความสำคัญยังไงนะครับอะไรบ้างคือต้องตอบว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ใช่ไหมมีความสำคัญยังไงก็ต้องเขียนว่าไอ้ที่หนึ่งหมายความว่ายังไงก็ต้องเขียนเล่าไปแต่ไม่ใช่แต่เขียนหนึ่ง สอง สาม สี่มาก็จะไปได้คะแนนทั้งหมดนะครับก็จะรวมแล้วหมดนี่ก็หกสิบคะแนน นะครับเนาะก็ ตั้งใจอ่านตั้งใจดูมาดีๆเพราะว่าคะแนน midterm เยอะกว่าคะแนน final นะครับนะก็ไม่อยากให้เราพลาดนะครับนะ อ่ะโอเคมีอะไรจะถามอาจารย์ไหม ไม่มีนะมีแต่ร้อนปล่อยได้แล้วนะครับเนาะถ้าอย่างนั้นก็ เจอกันวันสอบนะครับนะก็ขอให้โชค เอ นะครับนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ อ่ะ